นี่ครับผมบรรยากาศครับผมงานบุญครับผมบุญบ้านเฮาว่าซั่น ช่วงเฮือนะครับ คนเต็มเลยครับ
ต้องหลายว่าสั่นบ่ได้ยังบ่เบิดทุกคนแหม
เออ สุดทางโอ้นี่นี่ขนมปุยฝ้ายคือ คนไทยเลยนะครับขายดี
คุณป้าย
เด็กน้อยเต็มเลย
แอล ที บี Bank
โอ้ธนา
โอ้สมมติว่าเขาจะเอารถเอายังมาขายเนาะในหุ้นใดกันอะไรอยู่นี่
ธนาคารมาจัดบูธ
โอ้ยตั้งโต๊ะกินเบียร์ลาวพุ่นน่ะ ผู้ชายผู้หญิงนี่กินดีเลยเนาะสาวลาวกันได้เนาะ เก่งเลยสั่นเนาะแม่เขาได้บ่เรือไปกิน
ขายได้ทุกอย่างเลย
ขายได้ทุกอย่างเนาะ
ขายได้ทุกอย่างเลย ทุกร้านเต็มมาเลย
เอามาไหมผมถ่ายให้ตรงนี้ไหม
บ่เป็นหยังพี่เน่งบ่เป็นหยังครับ ได้อยู่ครับ อันนั้นในโชว์รูมฮดเหรอ
คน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 อ่ะ
ปาดพี่เน่งเพิ่นคือบ่ใส่หน้ากากกันพี่เน่ง
ไม่ใส่หน้ากากกันสักคนครับไม่มีโควิดแล้วครับที่นี่ครับ
เออบ่มีพยาธิโควิดแล้วเนาะ
ไม่มีใส่หน้ากากเลยครับ
โอ้โห
อิสระเสรีเหนืออื่นใดครับ
สุดยอดเลย โอ้ลูกโป่งก็คือบ้านเฮาอยู่ตัวนี้
ครับโอ้ยคนเยอะมาก
หน้าตาลูกโป่ง ป้าไอ้
ยังไม่หมด
แปะกิโลนี่นี่ยัง หลายเลย
ขายได้ทุกอย่างคุณอ่ะ
อืม ปิ้งยังบ่รู้ครับ สบายดีอ้ายสบายดี โอ้เติมยังนี่เติมยังนี่ อ๋อก็ยังแอดสั่งบ่ บ่แพงบ่แพงบ่ตอนนี้
สาวพัน
สามพันบ่แพงแพงต้องต้องถามคนไซเนาะแพงบ่ แพงบ่ ธรรมดาดีกว่าบ่มีเนาะ เออซาวซาวพันเนาะซาวพันต่อลิตรเนาะโอ้แอดเพื่อนห้องว่าแอดสั่งเนาะ แอดสั่งซาวพันต่อลิตรสองสี่ลิตรละสี่สิบบาทเนาะ ลิตรละสี่สิบวันนี้กระส่วนเท่าไหร่ครับ สักคือกันบ่ ซ้ำกันเลยเนาะโอ้ครับ โอ้ซ้ำๆกันนะครับ นี่ครับใกล้ๆกันครับผมราคา ก็ถามว่าใกล้ใกล้เคียงแต่ว่าตอนนี้เมืองไทยถูกกว่าสักหน่อย ตอนนี้เมืองลาวเมืองลาวก็สิแพงสักหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยัง เมืองไทยสามห้า ตัวนี้สี่สี่สี่สิบถ้าคิดเป็นเงินไทย อ่าแต่ว่ามันหัวแต่ลดลง ว่าไดเอ้ย
ตอนนี้ราคาราคาน้ำมัน
อ๋อสิบสิบเก้าบ่
นั่นแหละ
สิบเก้าพัน
พันสามร้อย
อันนี้คือคือกาส่วนก็คือดีเซลเนาะ
เลย
ภาษาของไทยเนาะอ๋ออืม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 อันนี้อันนี้คืออันเมืองลาวมีมีน้ำมันอยู่สองยี่ห้อสองชนิดด้วยครับพี่น้องมีกาส่วนก็คือดีเซลนะข้างล่างนะครับกับกับเบนซินมีแค่นั้นเมืองไทยมีหลายเอ้ย เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี เป็นหาจากสิเติมยังครับหลายโพด
ลาวมีแต่สอง
<laughs> ครับ อืมสองอันเลยให้มันจบเนาะของละครับขอบใจขอบใจเด้อครับผมขอบคุณ ครับผมโอเคครับ